สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะแฟนเพจชี้ช่องรวยค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะมิ้นพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ตอนนี้นะคะตลาดคลองสามค่ะตลาดเฟื่องฟ้าโอ้โหตลาดนี้นะคะของกินอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ตลาดสะอาดมากเลยวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะไปพบกับอีกหนึ่งธุรกิจค่ะโอ้โหร้านนี้นะคะเป็นแนวคิดที่ไม่เหมือนใครนะคะเป็นร้านซูชิค่ะกำลังจะตามหาร้านซูชิที่เขาบอกว่า เป็นซูชิแบบบุฟเฟ่ค่ะซึ่งยังไม่มีใครเหมือนเลยนะคะเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดไหมคะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทั้งหมด สี่สิบแปด คนนะคะทักทายกันนิดนึงนะคะมิ้นกำลังจะพาเพื่อนๆไปดูร้านซูชิค่ะที่เขาบอกว่าโอ้โหเป็นซู แบบบุฟเฟ่นะคะอยู่ที่ตลาดคลองสามค่ะตลาดเฟื่องฟ้านะคะตลาดนี้เขาบอกว่าของกินอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะใครอยู่แถวนี้นะคะแวะเวียนมาได้เลยเอ๊ะนี่ค่ะเจอแล้วค่ะเพื่อนๆซูชิฮานะนะคะซูชิ burn ไฟ โอ้โหเมนูเขาเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องหาเจ้าของร้านเขานิดนึงอ่าสวัสดีค่ะน้องอ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเจ้าของร้านซูชินะคะน้องอ้อมคนสวยนะคะทักทายเพื่อนๆแฟนเพจนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แฟนเพจชี้ช่องรวยนะคะ ที่นี่ร้านซูชิฮานาบุฟเฟ่ตลาดเฟื่องฟ้าค่ะ
ค่ะต้องถามนิดนึงว่าโอ้โหเมนูในร้านเพื่อนๆดูสิคะเยอะมากเลยเมนูในร้านเรามีอะไรบ้างคะ
ก็อาทิเช่นอันนี้จะเป็นเนื้อวัวนะคะปลาซาบะค่ะสันค้อหมูย่างค่ะ
ค่ะ โอ โอ้โห
อันนี้เป็นปลาซันมะนะคะ
ค่ะ
เบคอนค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้แซลมอน
แซลมอนค่ะ
แบบสดค่ะ อันนี้เป็น burn burn ไฟที่สุกแล้วเนาะ
ค่ะโอ
แบบนี้จะเป็นเปลี่ยนเป็นซอสหม่าล่าค่ะ
้
สันคอหม่าล่า
โอ้โห
อันนี้หนังปลาย่างนะคะ หนังปลาแซลมอนย่าง
โอ้โห
อันนี้ปูอัดราดชีสนะคะ นี่ซอสต่างๆจะแตกต่างกันออกไปเนาะ
โอ้โหค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ปูอัดอีกซอสหนึ่งนะคะ เป็นราดของน้ำสลัดซอสเนาะ
อือหือ เมนูเยอะมากเลยค่ะทั้งหมดในร้านมีประมาณทั้งหมดกี่เมนูคะ
สามสิบถึงห้าสิบเมนูค่ะ
ทั้งหมดที่โชว์นี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เห็นบอกว่าร้านนี้เราเป็นแบบบุฟเฟ่ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหบุฟเฟ่นี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆคะอือหือราคาบุฟเฟ่นะคะอิ่มไม่อั้นเพียงเก้าสิบเก้าบาทต่อท่าน
ค่ะเก้าสิบเก้าบาทต่อท่าน ใช่แล้วค่ะ
ถามนิดนึงไอเดียนี้มาได้ยังไงคะ
ไอเดียนี้นะคะเกิดจากการที่เราอ่ะชอบ้ทานบุฟเฟ่ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ซูชิ
ค่ะ โอ อืม ค่ะ
หลากหลายราคาเนาะแต่ว่าค่อนข้างจะราคาสูง
ค่ะ โอ้ค่ะ
แล้วก็จะมีเฉพาะพวกใน้ห้างอะไรพวกนี้นะคะ
โอ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราขายซูชิในตลาดนัดอยู่แล้ว
อืม
เราอยากให้คนที่มีงบน้อย
ค่ะ
เพียงมีงบแบงค์ร้อยยังได้ทอนอีกหนึ่งบาทอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ค่ะ
เป็นงบประหยัดเนาะสามารถมาหยิบทานได้เลยเอาให้อิ่ม
ค่ะ
ไม่ไม่อิ่มไม่ต้องกลับบ้านเลย
เพราะว่าเมื่อก่อนที่เคยทานบุฟเฟ่ต์แล้วมันแบบหลายตังค์หลายร้อยเนอะ
ใช่แล้วค่ะจะ
ทานไม่อิ่มอืม แล้วแล้วเป็นยังไงคะตอบรับดีไหมพอเรามาทำแบบบุฟเฟ่ต์เก้าสิบเก้าบาทเนี่ยค่ะ
ผลตอบรับค่อนข้างดีมากเลยค่ะ
โอ้โห ทานได้ทุกอย่างเลยเหรอคะเก้าสิบเก้าบาท
ทานได้ทุกอย่างที่เป็นซูชิรวมไปถึงทาโกยากิด้วยก็จะทานฟรีในบุฟเฟ่ด้วย
โอ้โห
แต่กลุ่มข้าวปั้นนี้จะไม่รวมนะคะซาซิมิข้าวดงบุริที่เป็นคัพก็จะไม่รวม
โอ้ค่ะแต่รวมที่เห็นในนี้ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ เมนูคำเล็กคำใหญ่อิ่มไม่อั้นค่ะ
โอ้โห
ทานได้ทุกอย่าง
เพื่อนๆ เก้าสิบเก้าบาทนะคะเมนูทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่ารายการเนี่ยกินไม่อั้นเลย จำกัดเวลาไหมคะ
ไม่มีจำกัดเวลาค่ะเอาจนกว่าจะอิ่ม
โอ้โห
ไม่หมดไม่ปรับซื้อกลับบ้านค่ะ
ไม่หมดไม่ปรับแล้วเอากลับบ้านได้ไหมคะ
ก็เอากลับบ้านแต่ว่าต้องไปซื้อราคาหน้าร้านคำเล็กเหลือเราก็คิดชิ้นละห้าคำใหญ่เหลือคิดชิ้นละสิบ
โอ้ ค่ะ
แต่มีลูกค้าบางท่านแอบทานเฉพาะหน้าทางร้านขอปรับ เหลือเฉพาะข้าวคิดชิ้นละห้าบาท
อ๋อต้องกินทั้งคำใช่ไหมมันจะได้อร่อยนะต้องกินทั้งข้าวทั้งเนื้อปลาด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วตอบรับเนี่ยคนมาโดยส่วนใหญ่อะนะคะเขาโดยปกติแล้วกินกินแบบบุฟเฟ่ต์หรือกินแบบเป็นคำๆคะ
ส่วนใหญ่ถ้าที่นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ส่วนน้อยกว่าซื้อกลับบ้านค่ะ
อ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์กันเลยนะคะ
แต่ว่าบางคนก็ถ้ายังไม่รู้เลย แล้วก็เห็นเราบอกว่าบุฟเฟ่บุฟเฟ่อย่างเงี้ยเขาจะถามว่ามีที่นั่งไหมมีที่นั่งไหมบางคนมองมาเห็นเฉพาะหน้าร้าน
อ๋อ จริงๆแล้วเรามีที่นั่งด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าที่ร้านเป็นร้านเล็กๆค่ะ <laughs> มีที่นั่งอยู่ไม่กี่โต๊ะนะคะแต่
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าในร้านมีที่นั่ง
อันนี้สันคอหมู burn ไฟค่ะ
อ๋อค่ะมีเพื่อนๆทักเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะคุณก้องชัยถามว่าตลาดอยู่แถวไหนนะคะ
อ๋อ อยู่ติดหมู่บ้านพฤกษา สิบสองทับหนึ่งเลียบคลองสามค่ะ
อ๋อค่ะ
เส้นเข้าได้ออกเข้าออกได้สองทาง ฝั่งคลองหลวงแล้วก็ฝั่งธัญบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อยู่คลองสามเลียบคลองนะคะ
ร้านเราเปิด ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ สี่โมงครึ่งปิดทุ่มครึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าเดินทางมาทานบุฟเฟ่ทางร้านจะปิดรับนั่งบุฟเฟ่ไม่เกินหกโมงนะคะ
อืม ต้องจองล่วงหน้าไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ walk in เข้ามาได้เลยค่ะแต่ว่าถ้ามาหกท่านก็โทรจองนิดนึง
โอ้ค่ะ
เพราะว่าบางทีร้านมันเล็กมันอาจจะไม่มีที่นั่งเนาะ
ค่ะ โอ้โหเมนูแต่ละอย่างน่าทานมากถามนิดนึงค่ะว่ากินไม่อั้นเนี่ยแค่เก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งท่านเนี่ยเออวัตถุดิบเราเนี่ยลดคุณภาพลงไหม
ไม่เลยค่ะไม่ลดเลยค่ะ
มาจากไหนคะวัตถุดิบแต่ละอย่าง
ของเราจะเป็นแหล่งบางตัวอย่างพวกหมูพวกเนื้อจากห้าง
อ๋อจากห้างเลยอ๋อค่ะ
ห้างขายส่ง ที่เป็นชั้นนำค่ะแล้วก็วัตถุดิบบางตัวก็จะมีจากแหล่งยี่ปั๊วใหญ่นะคะ
ค่ะ
ที่ราคาถูกแต่คุณภาพคือเขาส่งขายตามห้างตามโรงแรมตามร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อ๋อต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นเก้าสิบเก้าบาทบุฟเฟ่ต์
ใช่ซูชิตลาดนัดแต่ว่าคุณภาพของเราไม่ตลาดนัดแน่นอน
โอ้จากร้านอาหารญี่ปุ่นเห็นบอกว่าข้าวเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ท้าให้ลอง ใช่ค่ะ
อยากให้เพื่อนๆมาลองมากเลย
มีคนถามเขาอยากเปิดแบบนี้บ้างมีสอนไหม
อ่าค่ะ
อ๋อมีค่ะ ที่ร้านจะรับสอนด้วยนะคะ เรียนแบบซูชิธรรมดาซูชิ burn ไฟพื้นฐานอย่างเดียวอยู่ที่ สองพัน บาทต่อท่านค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ หรือว่าทักใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลย
ได้ค่ะ ได้เลย
นะคะ แล้วก็ติดตามที่เพจไหนบ้างคะ มีเพจ
ของเราจะมีเพจฮานะซูชินะคะแล้วก็
ค่ะ
Facebook ซูชิฮานะค่ะ
ค่ะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลรายละเอียดได้ตรงนั้นเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านซูชิแบบนี้นะคะ ก็มีราคาเริ่มต้นที่ สองพัน บาทนะคะ สอนแล้วเนี่ยเรียนกี่วันคะ
เรียนหนึ่งวัน สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เป็นแล้วค่ะ
อ๋อ เรียนแค่หนึ่งวัน สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เป็นแล้ว ทักใต้คอมเมนต์นี้มาได้ หรือค่ะ อยู่จังหวัดไหนคะ
อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะรังสิตคลองสามค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ละคนที่มากินร้านที่นี่จุดเด่นต้องบอกต้องให้บอกนิดนึงค่ะ ว่าจุดเด่นของซูชิเรามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างหนึ่งซูชิของเรานะคะ
ค่ะ
อ่าเป็นวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพเป็นซูชิที่อร่อยคำใหญ่สดใหม่ทุกวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำวันต่อวันค่ะ
โอ้ คำหนึ่งนี้ก็คือสิบบาทนะคะเพื่อนๆคะอันนี้คำละสิบบาท แล้วก็มีคำละเท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าบาทค่ะ
ห้าบาทนะคะ
แต่ว่าถ้าทุกวันศุกร์เราขายชิ้นละสามบาทเป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ
โอ้โหทุกวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ เหลือคำละสามบาทเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากให้ลองมาชิมนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งธุรกิจนะคะที่เป็นไอเดียนะคะ ยังไม่มีความรู้ก็สามารถมาเรียนได้สามารถทำเป็นรายได้หลักรายได้เสริมได้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ มิ้นต้องขอลองค่ะเพื่อนๆคะ ขอลองนิดนึง
ทำยังไงบ้างคะพี่อ้อม
เวลามาถึงร้านต้องยังไงคะ
พอมาถึงร้านถ้าใครไม่เคยมานะคะอันนี้จะเป็นถาดสำหรับเลือกซูชินะคะแล้วก็มีที่คีบปักไว้ในแก้วนะคะลูกค้าก็จะหยิบแล้วก็เลือกได้ตามใจชอบเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ นะคะ
คำเล็กโปรโมชั่นสิบแถมสอง้ชิ้นละห้าด้านบนห้าแถมหนึ่งสิบแถม้สามชิ้นละสิบ
โอ โอ อันนี้ค่ะข้าวหน้าปลาไหล อื
ใช่ค่ะบางคนก็ซื้อแล้วก็กลับบ้านไปทานแต่ถ้าบุฟเฟ่ก็คือหยิบได้ไม่จำกัดเวลาค่ะ
ม อื ม โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆคะแต่ละอย่างนะคะ โอ้โห
อันนี้เป็นหนังปลาแซลมอนย่างนะคะ
โอ้โห นี่หนังปลาแซลมอนย่างค่ะเพื่อนๆ อือหือ เดี๋ยวมิ้นต้องขอลองไปชิมดูนะคะ เขาบอกว่าข้างหลังร้านเนี่ยมีที่นั่งด้วย เดี๋ยวไปดูกันค่ะเพื่อนๆ นอกจากมีซูชิแล้วยังมีทาโกยากิด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ทาโกะ
เดี๋ยวให้น้องอ้อมพาไปดูค่ะ
ทาโกะจะเสิร์ฟสำหรับลูกค้าที่สั่งบุฟเฟ่ต์นะคะเสิร์ฟทานฟรีค่ะ
ค่ะ ต้องถามนิดนึงว่า เพราะว่าขายซูชิเนี่ยเรารายได้กำไรดีไหมคะ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะวัตถุดิบบางตัวเราทำเอง
โอ้ โอ้ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองเป็นรายได้เสริมก็สามารถที่จะลงคอร์สเรียนได้นะคะ
ได้
แค่ สองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ การเรียนการสอนทักใต้คอมเมนต์นี้มาเลย เดี๋ยวไปดูหลังร้านกันค่ะเพื่อนๆ โอ้โห
เสร็จแล้วก็มากินหลังร้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขามาทานหลังร้าน นี่คือร้านที่นั่งทานได้
ก็จะมีมุมบริการเองนะคะโชยุวาซาบิลูก้ค้าต้องหยิบเองด้านนี้นะคะ
โอ อ๋อมีตรงนี้เขามีบริการค่ะเพื่อนๆค่ะในร้าน มีโชยุด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าที่ร้านไม่ได้จำหน่ายเครื่องดื่มนะคะ ลูกค้าสามารถหาซื้อเองได้หรือว่าข้างๆร้านก็สั่งได้เลย
แล้วเอาเข้ามาทานเองได้ไหมคะโอ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเปิดเลยพี่อ้อม
้
ไม่มีค่ะ
โอ้โห
ไม่มีค่าเปิดค่ะ ใช่ค่ะ
ลองดูค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นจะไปทานนะคะ
อ่า
เพื่อนๆคะไปชิมดูว่า
อ่าไปนั่งเลยค่ะพี่มิ้นที่โต๊ะ
เวลาที่เรามาถึงร้านแล้วด้านหลังนี้ก็สะอาดสะอ้านเลยนะคะ
ร้านเราก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครมาหลายท่านต้องอา
อืม ต้องจองก่อนใช่ไหมคะ
อาจจะโทรบอกล่วงหน้าก็ได้ค่ะ
โอ้
จะได้จัดที่ไว้ให้นะคะ
อืมนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้น้องอ้อมบอกไปแล้วนะคะว่ารายได้เนี่ยธุรกิจนี้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็จุดเด่นของที่ร้านเนี่ยนะคะ บอกว่าของเนี่ยสด เดี๋ยวมิ้นจะลองชิมดูนะคะ รับสอนด้วยใช่ไหมคะแล้วคุณอ้อมอยู่ในธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ปีนี้เข้าปีที่สี่ค่ะ
โอ้โหบอกว่าวัตถุดิบนี้เกรด
ใช่
เอ เลยนะคะ
วัตถุดิบของเราเกรดพรีเมียมค่ะอย่างพวกเนื้อพวกหมูเราสั่งจากห้างชั้นนำซึ่งลูกค้าปลอดภัยแน่นอน
อืมเกรดพรีเมียมเลย ถามนิดนึงค่ะ เราทำบุฟเฟ่แบบนี้หัวละ เก้าสิบเก้า บาทกำไรไหมคะ
ได้กำไรนะคะ
โอ้ที่บอกว่า เก้าสิบเก้า บาทนี่คือกำไรไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อือหือ เดี๋ยวมิ้นจะลองชิมดูนะคะเพื่อนๆ ว่าเป็นยังไงบ้าง อือหือ อืม
เป็นไงคะพี่มิ้น
อืม สดมากเลยค่ะ อืม
ขอบคุณมากค่ะ
อืม เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดสี่โมงครึ่งนะคะปิดทุ่มครึ่งค่ะมาทานบุฟเฟ่ต้องย้ำลูกค้าก่อนว่าทำไมต้องมาก่อนหกโมงเย็น
อืม อืม
เนื่องจากว่าที่ร้านอาจจะเปิดปิดตามเวลาของตลาด เพราะตลาดที่นี่จะแบบปิดเร็ว
อืม
เปิดปิดเร็วของทางเราก็ต้องเปิดปิดตามระยะเวลาของตลาด แล้วก็คนเดินนะคะ
อืม
เปิดช้าปิดเร็วค่ะ ตลาดวายหมดแล้วกลับบ้านนะคะ
พี่มิ้นคะมีคนถามว่าอร่อยไหมคะ
แล้วเห็น อร่อยมากเลยค่ะ มิ้นลองชิมแล้วมันสดมากเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของที่ร้านเห็นบอกว่ามีแต่ละวันไม่เหมือนกันด้วย อยากให้บอกเพื่อนๆนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ทุกวันศุกร์ขายชิ้นละสามบาทนะคะจากซูชิชิ้นละห้าเหลือสามบาท
อืม
แต่ว่าจะต้องมีขั้นต่ำสิบชิ้นนะคะ ทุกๆวันศุกร์ก็จะเป็นอะไรที่ขายดีมากๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกวันธรรมดานะคะ คำ คำใหญ่ชิ้นละสิบบาท แบบนี้ก็
อ่ะแบบนี้ใช่ไหมพี่
ห้าแถมหนึ่งใช่ค่ะ
อันนี้ห้าแถมหนึ่งในวันธรรมดา
สิบแถมสาม หรือเราจะเรียกว่าซูชิเบิร์นไฟนั่นเองนะคะ
โอ้โห มีทั้งทาโกยากิด้วย
วันธรรมดาก็ สิบสามชิ้นร้อยใช่ค่ะ ทาโกะนี่จะเสิร์ฟฟรีในบุฟเฟ่ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าสั่งกี่ลูกก็ได้นะคะ
อืม
เสิร์ฟให้ตลอด
มีไส้อะไรบ้างพี่ทาโกะ
ทาโกะตอนนี้จะมีปลาหมึกแซลมอน เบคอน ไข่หวานนะคะปูอัดค่ะ
โอ้โห มีทุกรสชาติเลย อือหือ มีความหลากหลายนะ
ใช่ค่ะ
จะทานที่นี่หรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้ หรือว่าอยากจะลองทำเป็นรายได้เสริมนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองมาชิมกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ น้องอ้อมบอกแล้วว่า
เป็นธุรกิจที่
ถ้าน่าทำ
ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรงามค่ะ
โอ้โห
หกโมงเย็นนะคะตลาดถูกต้องไหมมีคนถามหกโมงเย็น
อ่า ก็คือร้านอาจจะปิดรับนั่งทานบุฟเฟ่หกโมงเย็น แต่ว่าหน้าร้านปิดทุ่มครึ่งค่ะ
โอ
อ่าโอเคก็คือ้ขายตอนเย็นว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เปิดสี่โมงครึ่งปิดทุ่มครึ่ง
จ้า
ขายไม่กี่ชั่วโมง ต่อวันรายได้ยังกำไรถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โหธุรกิจนี้ถือว่า
ใช่ค่ะ เพราะของเราเน้นที่ความหลากหลายค่ะ
โอ้โห
เน้นที่ความหลากหลาย
ค่ะ และกินได้ทุกกลุ่มทุกวัยเลย
ใช่แล้วค่ะ
นี่เห็นหน้าร้านแบบคนมุงออกันเลยนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวมิ้นเห็นแล้วแบบว่าเดี๋ยวอยากจะต้องลองชิมอีกหลายอย่างเนอะ
ได้ค่ะ
ระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้ทางทีมงานเราพาเพื่อนๆดูในตลาดนี้ก่อนตลาดนี้เขาสะอาดปลอดภัยค่ะเดี๋ยวมิ้นจะขออนุญาตลองชิม
ได้ค่ะ โอเค
เพิ่มเติมและถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเรียนทักเข้ามานะคะน้องอ้อมยินดีรับสอนหรืออยากจะมาชิมก็อยู่ที่ตลาดเฟื่องฟ้าค่ะอยู่คลองสามนะคะ
ใช่ค่ะ มาไม่ถูกอ่ะพิมพ์ใน จี พี เอส ก็ได้ค่ะ Google Map นะคะ
ค่ะ
ร้านซูชิฮานาบุฟเฟ่พิมพ์ใน Google Map จะมาถึงที่ร้านเลยค่ะ
อยากจะให้น้องอ้อมบอกกับเพื่อนๆแฟนเพจนิดนึงในฐานะที่เราทำธุรกิจซูชินี้อยู่ว่าธุรกิจนี้ยังเป็นโอกาสสำหรับคนอยาก ลงทุนธุรกิจหรือรายได้เสริมรายได้หลักเป็นโอกาสยังไงได้บ้างในฐานะที่เราทำธุรกิจซูชินี้มาค่ะ
ได้ค่ะ คือธุรกิจของเรานะคะ จริงๆแล้วคนอาจจะมองว่าลงทุนเยอะจริงๆแล้วถ้าเราได้ลองมาสัมผัสหรือลองมาทำเองนะซูชิจริงๆมันทำง่าย รู้แค่หลักการไม่กี่อย่างนะคะ เพราะถ้า walk in มาเรียนอ้อมก็จะแนะนำให้ด้วยว่าต้นทุนเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะ
อื
มีงบเท่าไหร่ถึงจะเปิดร้านซูชิได้นะคะ
ม
จริงๆเป็นธุรกิจธุรกิจที่อ้อมบอกว่า ซูชิทำง่ายขายง่ายกำไรงามค่ะ
เริ่มต้นที่แบบเริ่มต้นเลยเนี่ยต้องมีงบประมาณเท่าไหร่คะถึงจะมีร้านซูชิแบบนี้ได้
เริ่มต้นเลยถ้าไม่รวมคอร์สเรียนก็ประมาณ สามถึงห้าพัน บาทก็ได้แล้วค่ะ
โอ้สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจ
เพราะของอ้อมก็เริ่มต้นจากธุรกิจราคาประมาณนี้จริง
เริ่มสามไม่เกิน ห้าพัน บาทสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจซูชิได้
ๆใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะเพื่อนๆสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวมิ้นขอตัว กินซูชิต่อนิดนึงนะคะอืมเดี๋ยวเพื่อนๆดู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 บริเวณตลาดนิดนึงนะเ
โอเคค่ะ
นะพี่มิ้นกินพี่มิ้นจะกินอันไหน
ดี๋ยวพี่มิ้นขอ เดี๋ยวพี่มิ้นจะลองกินกุ้งนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาต
นี่ค่ะหน้าตาดีมากเลยอือหือ อือหือ
อร่อย
อืมอร่อยค่ะ อืม
ไปดูบรรยากาศร้านกันนะคะ มากินร้านนี้บ่อยไหมคะพี่
มาประจำค่ะ
อร่อยไหมพี่
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ อร่อยไหม เพื่อนๆมากันได้นะคะ อยู่ที่ตลาด มาแล้วบอกว่าติดต่อมาจากชี้ช่องรวย เดี๋ยวพี่อ้อมดูแลให้เป็นพิเศษ
ที่เป็นซูชิเลยนะครับ ร้านเปิดแล้วนะครับ
นี่ เชิญชวนคนมาหน่อยพี่ เชิญชวนคนมา
ครับสวัสดีครับ
พี่เพื่อนชี้ช่องรวยตอนนี้ร้อยหกสิบคนค่ะที่ดูอยู่
อะไรนะครับ
ร้อยหกสิบคนที่ดูอยู่
กราบสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจฮานะซูชิด้วยนะครับ
โอเค ถ้าเกิดใครมากินนี่บอกมาจากเพจชี้ช่องรวยเดี๋ยวพี่เขาดูแลให้เป็นอย่างดีนะ โอเค โอเคค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ร้านอยู่ตลาดเฟื่องฟ้าคลองสามธัญบุรีติดกับหมู่บ้าน